ขอเจริญพรสาธุชนทุกท่าน วันนี้พระอาจารย์ก็มีข่าวเรื่องงานบุญมาบอกกัน นะบุญกฐินประจำของสำนักสงฆ์บัณฑิตารามปีนี้เราจะจัดกันวันที่ สิบหก ตุลาคม สิบหก ตุลาคม ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ ก็แจ้งข่าวให้ญาติโยมทุกท่านทราบนะลูกศิษย์ลูกหานะว่าง หรือสะดวกก็ แวะมาร่วมบุญกันนะ กฐินปีนี้ก็เรื่องกฐินก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของผ้านะไม่เรื่องก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเป็นประเพณีของสงฆ์กันนะพระพุทธเจ้าท่านอนุญาตไว้นะหลังจากออกพรรษาเนี่ยเวลาในการทำกฐินหรือว่ากฐินการเนี่ยก็กินเวลาประมาณเดือนหนึ่งนะซึ่งมันตรงกับช่วงนี้และช่วงประมาณตุลาเนี่ยแหละ เราก็เลยกำหนดนะวันกฐินเราจัดทอดกฐินสามัคคีกันสามัคคีก็หมายว่าร่วมกันทำกันหลายคนเป็นกฐินสามัคคีกันนะ ก็วันที่ สิบหก ตุลาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะท่านใดที่ว่างนะหรือว่า อยากจะร่วมบุญกันก็ ก็เชิญนะก็เชิญนะก็แจ้งข่าวบอกบุญกันไปนะและการทำ คลิปวิดีโอนี่ก็เหมือนกับว่าจะเป็นใบฎีกานั่นแหละใบฎีกาเราก็มีอยู่ใครอยากได้หรือว่าซองกฐินนั่นก็ติดต่อมาทางวัดได้ขอได้นะก็ เดี๋ยวจะส่งไปให้นะแล้วก็ถือโอกาสนี้ก็แจ้งบอกทุกท่านโดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหานะที่เคยมาอบรมกรรมฐานกันที่นี่นะ วันที่ สิบหก ตุลานะกฐินกันนะแล้วก็จริงๆกฐินนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผ้าไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องทองนะแต่โอกาสดีพระอาจารย์ก็จะแจ้งเพราะว่าทางเรานะเป็นวัดป่าเอ่อเขาเรียกว่าเป็นสำนักปฏิบัติธรรมหรือว่าสำนักสงฆ์ นะปฏิบัติเรื่อง การภาวนาเพื่อให้พ้นทุกข์นะทีนี้ญาติโยมหลายท่านผู้มีจิตศรัทธามาจากหลายที่ทั่วไทยนั่นแหละมาปฏิบัติกัน แต่กุฏิเราเนี่ยมันไม่พอนะก็เลยโอกาสกฐินนี่แหละนะเราก็จัดเป็นบริวารเป็นผ้าป่าร่วมไปเลยในวันเดียวกัน ผ้าป่าเนี่ยก็รวมเพื่อจัดเพื่อ หาปัจจัยร่วมกันสร้างนะการสร้างกุฏิที่พัก เมื่อก่อนนี่สมัยที่สมเด็จท่านหรือว่าพระพุทธเจ้ายังอยู่นะมีแต่พระราชาร่วมนะผู้เห็นประโยชน์กหบดีต่างๆร่วมสร้างวัดให้แต่ทุกวันนี้นะมาถึงรุ่นของเราผ่านไป สองพันหกร้อย ปีนะ ต่างๆนะก็เราขนขวายกันเองนะอย่างพระอาจารย์ก็เป็นผู้ที่บารมีน้อยไม่ใช่บารมีมากนะที่จะไปให้คนใหญ่คนโตเขาจะมาช่วยสร้างช่วยอะไร นะก็เลยอาศัยญาติโยมนี่แหละที่เห็นธรรมเราปฏิบัติเราก็เห็นว่าธรรมะมันอยู่ตรงไหนพระเจ้าสอนอะไรนะร่วมแรงร่วมใจกันตามกำลังศรัทธาและกำลังความสะดวกบางทีศรัทธามากเงินน้อยก็อย่าไปบ้าอย่าไปบ้าศรัทธามากเอาตามที่เราไม่เดือดร้อนนะพระป่าที่รวบรวมกันเพื่อจะจัดสร้าง ที่พักนี่แหละนะเรามาภาวนาที่นี่ก็เห็นอยู่ที่พักมันไม่ไม่พอกัน หลังคามุงจาก มันบางทีฝนมันก็ก็รั่วนะเพราะมันทะลุแล้วมันสี่ห้าปีแล้วอายุของจากก็อยู่ได้ประมาณ สามถึงห้า ปีอันนี้มันห้าปีกว่าจะหกปีแล้วมันก็ทะลุบ้างพระอาจารย์ก็เอายาคามาเสริมเสริมพอได้อยู่ได้พักอาศัยกัน นะแต่นี่เราก็ พระอาจารย์ก็คิดว่าจะทำที่ที่มันพออยู่ได้บ้างนะขนาดไม่ใหญ่ไม่ว่างพักสบายๆหนึ่งคนนะ ก็เรียกว่าไม่สะดวกสบายเกินไปแต่ก็ไม่ลำบากเหมือนทุกวันนี้นะ ร่วมกันสร้างนะท่านผู้มีจิตศรัทธาก็ ก็แจ้งข่าวกันมานะเพราะว่าพระอาจารย์ตั้งใจจะให้เป็นวัดป่านะกำลังทำเรื่องสร้างวัดอยู่ขั้นตอนนะของถึงระดับอธิบดีตีจดหมายกลับมาแล้วนะว่าเรื่องรังวัดที่ต่างๆแล้วก็เร็วๆนี้คงจะได้เป็น เป็นวัดตามสมมุติโลกกันแต่จริงๆไอ้วัดเนี่ยเราวัดใจนะวัดว่าใจเรามีกิเลสมากน้อยแค่ไหนนี่คือเราวัด มันสมบูรณ์ในตัวมันเองนะอย่างเราสอนญาติโยมให้ภาวนานะเพื่อวัดใจตัวเองว่าโลภโกรธหลงมันมีมากน้อยแค่ไหนส่วนสมมุติทางโลกนะก็กำหนดมาทีหลังศาสนาพุทธเกิดขึ้นมานานแล้วนะ สองพันหกร้อย ปีแต่สมมุติของเราก็มีในกรุงรัตนโกสินทร์เพื่ออะไรเพื่อความเรียบร้อยนะเรียบร้อยก็อย่างที่ทราบกันนะคนทำจริงมันก็มีคนทำไม่จริงมันก็มีนะคนจริงจังมันก็มีคนหลอกลวงมันก็มีนะแล้วก็เพื่อทางโลกทางธรรมไม่กระทบกระเทือนกันนะทีนี้ก็แจ้งข่าวบอกบุญกันแล้วก็ท่านที่จะออกโรงทานนะนะจะออกโรงทานเอาอาหารการกินมามาช่วยกันเนี่ยนะมาร่วมกันเนี่ยก็แจ้งความประสงค์มาได้นะที่ท่านฤทธิ์ปิยธรรมโมนะพระอาจารย์ฤทธิ์ปิยธรรมโมโทรมาหาท่านนะติดต่อมา หรือว่าก็ก็บอกมันนั้นจะได้ดูสถานที่ให้นะ ร่วม ด้วยช่วยกันไปนะวันที่สิบหกตุลานะสิบหกตุลานี่มาร่วมช่วยกันนะเป็นโอกาสทำบุญด้วยเป็นโอกาสทำทานด้วยได้สร้างวิหารทานนะเพราะว่าเรามีพื้นที่ว่างอยู่โดยไม่มี ปัจจัยเพียงพอที่จะสร้างให้มันแล้วเสร็จนะ วันหลังจะได้มาพักกันสบายๆนะไม่ต้อง นะ ลำบากกันมากนะ อ้าววันนี้ก็แจ้งข่าวกันแค่นี้นะก็ขอให้ญาติโยมเจริญทั้งโลกทางธรรมนะเจริญทั้งทางโลกทางธรรมมีสติปัญญาแล้วก็ถึงความพ้นทุกข์นะเป็นที่สุดของธรรมไปนะเจริญพร